ในห้วงเวลาแห่งศรัทธา จะบังเกิดเทพีผู้เป็นความหวังใหม่ของมนุษย์ เจ้าแม่ซันโตชิ จากเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ เทวีผู้บริสุทธิ์ปรากฏขึ้น เพื่อมอบความสุขและความพึงพอใจ ทุกสายตาต่างชื่นชม นามของนางคือ ซันโตชิ แม่แห่งความพอใจ ในโลกมนุษย์ หญิงผู้หนึ่งต้องแบกรับความทุกข์เกินกว่าจะกล่าวออกมาได้ จนวันที่เธอได้ยินเสียงบทสวด แสงศรัทธาได้สั่นสะเทือนหัวใจของเธอ เธอถือศีลวันศุกร์ต่อเนื่อง งดเว้นรสเปรี้ยว มอบทุกลมหายใจ แด่พระแม่ซันโตชิ พระแม่ปรากฏในนิมิต เสียงแห่งเทวีเรียกให้เขากลับคืนสู่ครอบครัว และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เขากลับมาพร้อมความมั่งคั่ง และหัวใจที่หวนคืน บ้านที่เคยเงียบเศร้า กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและน้ำตาแห่งความสุข พิธีอุดับยันถูกจัดขึ้น เด็กชายแปดคนได้ร่วมรับพรผ่านอาหารหวานบริสุทธิ์ แต่แล้วความริษยาได้บังเกิด กฎศักดิ์สิทธิ์ถูกละเมิดด้วยรสเปรี้ยวต้องห้าม รสเปรี้ยวคือสิ่งต้องห้าม ความโกรธของพระแม่ปะทุเป็นสายฟ้าแห่งการลงโทษ ชีวิตที่พึ่งสดใสกลับมืดมนอีกครั้งเมื่อโชคชะตาพลิกผัน ด้วยหัวใจที่แตกสลาย ทวรขอเพียงความเมตตาแห่งพระแม่ พระแม่มิได้ทอดทิ้ง ความเมตตาได้ชุบชีวิตความหวังอีกครั้ง ครอบครัวกลับมาพร้อมหน้า ศรัทธาชนะเหนือทุกอุปสรรค เจ้าแม่ซันโตชิ เทวีแห่งความพึงพอใจ ผู้ประทานความสุขแก่ทุกหัวใจที่ศรัทธา นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เรื่องราวของพระแม่ยังคงดำเนินต่อไป ตราบใดที่ศรัทธายังส่องแสงในหัวใจมนุษย์